ข่าวด่วนการ์ตูนฟุตบอลในตำนานอย่างกัปตันซึบาสะนั้นกำลังจะจบลงอย่างเป็นทางการแล้ว สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนนะครับอย่างกัปตันซึบาสะทั้งหลายเลยนะครับเรียกได้ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงการ์ตูนอย่างกัปตันซึบาสะกันเนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปกติเราก็ไม่ได้ทำกันหรอกนะครับแต่ถ้าพูดถึงการ์ตูนนะครับที่เป็นภาพความทรงจำของผมในวัยเด็ก เป็นการ์ตูนฟุตบอลนะครับที่ให้แรงบันดาลใจของผมในวัยเด็กเสียเหลือเกินนะครับอีกทั้งนะครับถือได้ว่าเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้ฟุตบอลนั้นได้รับความนิยมสูงนะครับในประเทศญี่ปุ่นในปัจจุบันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับการ์ตูนเรื่องกัปตันซึบาสะคือล่าสุดนะครับก็คือมีข่าวประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะครับว่าคุณโยอิจิทาคาฮาชินะครับผู้วาดการ์ตูนอย่างกัปตันซึบาสะนั้นนะครับได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วล่ะครับว่าอาจารย์แกนั้นเนี่ยก็คือจะ retire แล้วจะเลิกเขียนการ์ตูนแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับด้วยปัญหาสุขภาพที่มีที่ผ่านมาโดยอาจารย์ทาคาฮาชินั้นปัจจุบันเนี่ยก็อายุนะครับก็ใกล้จะ 64 ปีแล้ว จึงทำให้นะครับด้วยปัญหาสุขภาพเดิมก่อนหน้านี้และด้วยวัยด้วยนะครับจึงทำให้อาจารย์แกนั้นตัดสินใจนะครับที่จะเลิกและในการวาดการ์ตูนนะครับและทำให้นะครับการ์ตูนอย่างกัปตันซึบาสะในภาคล่าสุดอย่าง Rising Sun นั้นจะถูกตัดจบลงนะครับในเล่มที่ 20 นะครับโดยจะจบเนี่ยก็ประมาณเดือนเมษายนปี 2024 แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจอยู่นะครับถึงแม้อาจารย์แกนั้นจะตัดสินใจในการ retire และก็คือจะเลิกวาดการ์ตูนอย่างกัปตันซึบาสะนะครับแต่นะครับอาจารย์แกนั้นก็กำลังคิดอยู่แหละครับว่าอาจารย์แกนั้นจะร่างนะครับสำหรับภาคฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายหรือเปล่านะครับก็คือจะร่างเอาไว้เพื่อทำให้เป็นโครงเรื่องนะครับเผื่อใครในอนาคตเนี่ยจะนำการ์ตูนเนี่ยไปดัดแปลงอีกทีนึงก็จะทำเผื่อเอาไว้นะครับซึ่งถ้าใครที่ยังเป็นแฟนคลับอย่างการ์ตูนเรื่องกัปตันซึบาสะอยู่เนี่ยก็ต้องลุ้นในจุดนี้เนาะแต่แน่นอนแหละครับว่าการ์ตูนอย่างกัปตันซึบาสะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยไอช่วงที่จบเนี่ยเดือนเมษายนจะครบรอบ 43 ปีพอดีนะครับเพราะว่าการ์ตูนกัปตันซึบาสะนั้นเนี่ยเริ่มเขียนนะครับหรือว่าเริ่มทำเนี่ยช่วงนะครับวันที่ 13 เมษายนปี 1981 นะครับก็เลยทำให้การที่กัปตันซึบาสะนั้นจะเลิกวาดไปนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าน่าจะเป็นข่าวช็อกโลกเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าเป็นการจบตำนานนะครับการ์ตูนฟุตบอลหนึ่งเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งโลกเลย ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องบอกก่อนว่าผมนั้นนะครับเคยเป็นติ่งการ์ตูนเรื่องนี้แบบมากๆเลยนะครับด้วยความที่ว่าผมโตมานะครับกับการ์ตูนเรื่องนี้โตมานะครับทำให้ผมนั้นอยากจะเล่นฟุตบอลนะครับเพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้เลย ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่เพียงแค่ผมคนเดียวเท่านั้นนะที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนเรื่องนี้ หรือแม้กระทั่งคนไทยด้วยกันเองนะครับแต่นะครับเกือบทั้งโลกเลยด้วยซ้ำนะครับที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนเรื่องนี้เราเริ่มต้นจากประเทศญี่ปุ่นก่อนเลยนะครับต้องย้อนกลับไปก่อนนะก่อนที่จะมีการ์ตูนอย่างกัปตันซึบาสะนะครับก่อนหน้านี้ประเทศญี่ปุ่นนะครับกีฬาที่ได้รับความนิยมนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ฟุตบอลนะแต่จะเป็นกีฬาเบสบอลมากกว่านะครับโดยได้รับนะครับค่านิยมนี้มานะครับจากประเทศอเมริกานะครับจึงทำให้นะครับถ้าพูดจริงๆแล้วฟุตบอลก่อนที่จะมีการ์ตูนอย่างกัปตันซึบาสะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกๆหรือ choice แรกๆละกันที่เด็กญี่ปุ่นนั้นเลือกที่จะเล่นนะครับแต่พอมีการ์ตูนเรื่องนี้มามันสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กญี่ปุ่นมากมายเลยนะครับทำให้นะครับกีฬาฟุตบอลนั้น fever สุดๆเลยนะครับในยุคสมัยนั้นนะครับก็ย้อนไปในช่วงปี 1980 จนมันเป็นที่มาที่ไปนะครับทำให้ประเทศญี่ปุ่นนะครับจากประเทศที่ไม่ได้เก่งและกันในการเล่นฟุตบอลนะครับก็คือประมาณนึงนะครับแต่ไม่ได้เก่งถึงระดับไปฟุตบอลโลกได้ คือพวกเขานั้นนะครับได้ไปฟุตบอลโลกเนี่ยหลังประเทศนะครับเกาหลีอีกด้วยซ้ำนะครับโดยญี่ปุ่นนั้นได้ไปครั้งแรกปี 1998 นั่นก็คือครั้งแรกและหลังจากนั้นก็ได้มาเรื่อยๆเลย ซึ่งแน่นอนว่านะครับเด็กในประเทศของเขาในช่วงปี 1980 ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนอย่างกัปตันซึบาสะนั่นแหละทำให้คนนั้นอยากนะครับอยากจะเล่นฟุตบอล อยากจะแบบว่าได้ไปฟุตบอลโลก และเมื่อนะครับเหตุการณ์ผ่านไปนะครับ 18 ปีก็นั่นแหละครับประเทศญี่ปุ่นนั้นก็สามารถไปนะครับฟุตบอลโลกได้แล้วนะครับและปัจจุบันนี้พวกเขานั้นฝันเลยนะครับในช่วงปี 1950 พวกเขานั้นจะต้องเป็นแชมป์โลกครั้งแรกให้ได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้รับแรงบันดาลใจนะครับมาจากการ์ตูนอย่างกัปตันซึบาสะแทบจะทั้งหมดเลย นี่แหละมันเป็น Impact อย่างหนึ่งเลยนะครับของการ์ตูนเรื่องนี้ หรือแม้กระทั่งที่ผมบอกไปว่าการ์ตูนอย่างกัปตันซึบาสะนั้นสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กทั่วโลก อย่างเช่นนะครับช่วงหนึ่งเลยนะครับจะเห็นว่านักฟุตบอลนะครับที่เคยคว้าแชมป์โลกนะครับกับสเปนมาเนี่ยปี 2010 นะครับดังๆเลย ไม่ว่าจะเป็นอินเนสตา ดาวิดบียาเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับพวกเขาเหล่านี้เนี่ยก็เคยอ่านนะครับการ์ตูนอย่างกัปตันซึบาสะจึงทำให้พวกเขานั้นนะครับเมื่อแบบว่าช่วงปลายอาชีพของตนเองแล้ว ปกติเขาจะไปเมเจอร์ลีกกันใช่ไหมแบบว่าไปหาเงินหาทองนะครับแต่พวกเขานั้นตัดสินใจที่จะมาเล่นในลีกญี่ปุ่น ซึ่งเงินเนี่ยมันจะต่างกันมากเลยนะครับแต่เขามาที่นี่เป็นเพราะว่าเขามาตามความฝันของพวกเขาเพราะในตอนเด็กเขาเคยอ่านเนี่ยการ์ตูนอย่างกัปตันซึบาสะนะครับนี่แหละมันเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่ทำให้นักฟุตบอลมากมายนะครับทั่วโลกต่างอยากมาเล่นในเจลีกกัน เป็นเพราะว่าด้วยเหตุผลนี้นะครับการ์ตูนอย่างกัปตันซึบาสะนั้นได้สร้างแรง fever ไปทั่วโลกของจริง ซึ่งถ้าอย่างผมอย่างเงี้ยที่ผมพูดไปว่าผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนเรื่องนี้เยอะมากๆเลยนะครับถ้าผมนึกขึ้นได้เนาะอย่างช่วงปี 2002 ตอนนั้นเนี่ยฟุตบอลโลกมันจะจัดอยู่ที่ 2 ประเทศเนาะญี่ปุ่นกับเกาหลีใช่ไหมแต่ในตอนนั้นผมเชียร์ญี่ปุ่นมากๆเลยเป็นเพราะว่าผมอ่านการ์ตูนอย่างกัปตันซึบาสะนี่แหละเลยทำให้ผมนั้นก็เชียร์ญี่ปุ่นมากเลยในตอนนั้นนะครับคือแบบว่าโอเคเนี่ยก็เป็นตัวแทนของเอเชียก็เชียร์ญี่ปุ่นนะครับกับทีมชาติฝรั่งเศสนะในตอนนั้นนะครับก็คือเชียร์2ทีมนี้เลย แต่หลักๆนะก็ลุ้นไปที่ญี่ปุ่นมากกว่านะครับก็ด้วยเพราะว่าอ่านการ์ตูนนี่แหละครับแล้วก็หลังจากนั้นหลังจากบอลโลก 2002 หลังจากนั้นผมก็เริ่มเตะฟุตบอลแบบจริงจังและตอนเด็กก็อยากเป็นกัปตันซึบาสะนั่นแหละครับแม่อยากจะเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับอยากจะเป็น S ของทีมนะครับแต่ท้ายสุดแล้วอ่ะไปเล่นไปเล่นมานะครับก็ถูกถอยลงไปนะครับเล่นเป็นกองหลังบ้างเล่นเป็นแบ็คขวาบ้างนะครับอ่ะก็ถือว่านะครับได้เล่นละกันเนาะและท้ายที่สุดแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมภูมิใจนะเคยติดทีมโรงเรียนนะแต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับแต่มันก็เป็นสิ่งหนึ่งละกันที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผม และผมเชื่อว่ามันก็คงจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนมากๆเลยนะครับที่เคยอ่านการ์ตูนเรื่องนี้นะครับผมเลยอยากจะถามทุกคนว่าใครบ้างเคยอ่านการ์ตูนเรื่องนี้นะครับเด็กรุ่นใหม่ผมว่าหลายคนก็อาจจะเคยอ่านนะเพราะผมก็ลองไปถามเนี่ยน้องๆดูนะครับบางคนเขาก็ยังรู้จักการ์ตูนเรื่องนี้เลย ผมอยากจะรู้นะครับว่าใครบ้างที่อ่านการ์ตูนเรื่องนี้แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับตนเอง จนทำให้ตนเองนั้นอยากจะเป็นนักฟุตบอล หรือเอาไม่ต้องเป็นนักฟุตบอลก็ได้ ก็คือให้เริ่มให้ตัวเองนั้นเริ่มเตะฟุตบอลอ่านบอกว่าการ์ตูนเรื่องนี้ ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้นะครับเคยสร้างความทรงจำดีๆให้กับคุณมากแค่ไหนนะครับและคุณนั้นชอบภาคไหนมากที่สุดนะครับของการ์ตูนเรื่องกัปตันซึบาสะนะครับอย่างผมเนี่ยถ้าผมนะผมชอบตอนเยาวชนโลกนะหรือแม้กระทั่งตอนที่ซึบาสะนั้นไปบาซ่าอย่างเงี้ยอันนี้ก็ชอบนะก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับว่าแต่ละคนนั้นชื่นชอบนะครับกัปตันซึบาสะเนี่ยในช่วงเวลาไหนบ้างนะครับแล้วก็ชอบตัวละครตัวไหนแล้วกันนะครับเพราะเชื่อว่าก็คงมีหลายตัวละครละกันที่ทุกคนนั้นชื่นชอบอยู่นะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาสนุกๆแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการอำลานะครับอย่างสมบูรณ์แบบละกันสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ตลอดระยะเวลา 40 กว่าปีที่ผ่านมานะครับซึ่งแน่นอนนะว่าผมคงไม่ทันหรอกไปตอนที่เขามาแรกๆนะครับ40 กว่าปีก่อนอายุไม่ถึงแต่ก็ถือว่าเป็นการ์ตูนนะครับที่ผ่านยุคผ่านสมัยมานะครับต่อให้มีการ์ตูนเกี่ยวกับฟุตบอลมากมายมากแค่ไหนแต่เชื่อได้ว่าการ์ตูนเรื่องนี้ก็จะอยู่ในดวงใจนะครับของแฟนคลับและการคนอ่านมังงะมาโดยตลอดเลยก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมานะครับสำหรับความชื่นชอบนะสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้และเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ